การปะทุครั้งใหญ่ล่าสุดของเยลโลว์สโตนเกิดขึ้นเมื่อ หกแสนสี่หมื่น ปีก่อน และมันเกิดขึ้นมานานก่อนโฮโมเซเปียนจะถือกำเนิด แต่เราได้อยู่ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติอีกที่ซึ่งไม่น้อยหน้ากัน การปะทุครั้งใหญ่ครั้งนี้เกิดขึ้นบนเกาะสุมาตราเมื่อประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ปีที่แล้ว นั่นคือช่วงเวลาที่ภูเขาไฟยักษ์ปะทุสร้างความเสียหายต่อดินแดนอันกว้างใหญ่ ส่งผลให้เศษซากและเถ้าถ่านพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ากระจัดกระจายไปเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตร และทำให้อุณหภูมิบนโลกลดลงอย่างรวดเร็ว ผลกระทบจากการปะทุครั้งใหญ่ครั้งนี้สามารถมองเห็นได้ไกลถึงแอฟริกาใต้ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าผลกระทบดังกล่าวส่งผลต่อมนุษย์ยุคแรกๆในพื้นที่นั้น ในตอนที่ภูเขาไฟปะทุ บรรพบุรุษของเรามีเครื่องมือหินให้ใช้ และน่าจะรู้วิธีผลิตเส้นด้ายแล้ว ผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงขั้นคิดว่าการปะทุครั้งใหญ่ของโทบานั้น รุนแรงถึงขนาดที่ทำให้บรรพบุรุษของเราใกล้สูญพันธุ์ได้ พวกเขากล่าวว่าโทบาอาจเป็นการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นบนโลกในรอบ สอง ล้านปีที่ผ่านมา การปะทุครั้งนั้นได้พ่นหินภูเขาไฟออกมาจำนวนมาก จนสามารถปกคลุมสหรัฐอเมริกาได้ทั้งหมด และมีความสูงเท่ากับบ้านหนึ่งชั้น หินตะกอนประมาณหนึ่งในสามทับถมอยู่ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตรา ในขณะที่อีกจำนวนมากลงไปอยู่ใต้พื้นมหาสมุทรอินเดีย การปะทุครั้งใหญ่นี้ทำให้เกิดทะเลสาบรูปวงรีที่ยาวประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตร บนปากปล่องภูเขาไฟ หลุมปล่องภูเขาไฟมีขนาดใหญ่จนดูไม่เหมือนภูเขาไฟทรงกรวย หินภูเขาไฟที่เกิดจากการปะทุครั้งนั้นยังคงอยู่ในผนังภูเขาและไหลลงไปใต้ดิน ไม่มีการโต้เถียงกันมากนักเกี่ยวกับปริมาณของหินภูเขาไฟและเถ้าถ่านที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติครั้งนี้ ในขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญก็ไม่แน่ใจว่ามีกำมะถันอยู่ในชั้นบรรยากาศมากเพียงใด แม้แต่ชั้นกำมะถันบางส่วนในน้ำแข็งขั้วโลกก็อาจเกี่ยวข้องได้ แต่จนถึงตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่พบความเชื่อมโยงระหว่างพวกมันกับโทบา แต่ย้อนกลับไปดูผลกระทบอันน่ากลัวที่การปะทุครั้งใหญ่มีต่อมนุษย์ยุคแรกกัน กลับกลายเป็นว่าบางคนไม่เพียงแต่รอดชีวิต แต่ยังเจริญเติบโตได้หลังภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งนี้ อย่างน้อยก็พิจารณาจากสิ่งประดิษฐ์ที่พวกเขาสร้างขึ้น ระหว่างและหลังการปะทุ ภัยพิบัติครั้งนี้อาจไม่ได้เป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อบรรพบุรุษของเราที่หลบภัยตามชายฝั่ง หลักฐานทางพันธุกรรมบ่งชี้ว่ามนุษย์ยุคใหม่สืบเชื้อสายมาจากผู้คนจำนวนไม่กี่พันคน ที่เดินทางจากแอฟริกาเมื่อประมาณ หกหมื่น ปีก่อน ทำไมมีจำนวนแค่นั้น ตามที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนกล่าว บรรพบุรุษที่เหลือของเราอาจได้รับความเสียหายจากการปะทุของโทบา ท้ายที่สุดแล้วภูเขาไฟลูกนี้ได้พ่นฝุ่นและหินออกมามากถึง สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์กิโลเมตรในพริบตา สร้างรอยบนพื้นดินกว้างหลายสิบกิโลเมตร ฝุ่นและกำมะถันทั้งหมดที่ภูเขาไฟโทบาปล่อยออกมาในชั้นบรรยากาศอาจทำให้พื้นผิวของโลกเย็นลง ซึ่งส่งผลให้เกิดธารน้ำแข็งและระดับน้ำทะเลบนโลกก็ลดลงด้วย และเนื่องจากโทบาอาจมีบทบาทสำคัญในการกำหนดวิถีชีวิตมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์จึงทำงานอย่างหนักเพื่อพยายามทำความเข้าใจอย่างแม่นยำว่ามนุษย์ยุคแรกมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อภัยพิบัติครั้งนี้ ในปี สองพันสิบเอ็ด นักวิจัยหลายคนพบตัวอย่างดินปริศนาใน Pinnacle Point ของแอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีที่อยู่เหนือมหาสมุทรอินเดีย ตัวอย่างดินนี้มีเถ้าภูเขาไฟอยู่บ้าง หลังจากตรวจสอบชั้นดินดังกล่าว พวกเขาพบโบราณวัตถุมากกว่า สี่แสน ชิ้นของมนุษย์ยุคแรก ซึ่งมีตั้งแต่เครื่องมือหินที่อบชุบด้วยความร้อน ไปจนถึงร่องรอยของไฟและกระดูกสัตว์ จากการค้นพบนี้ ทีมวิจัยกล่าวว่ามนุษย์ยุคแรกบนชายฝั่งแอฟริกาใต้เจริญเติบโตได้ดีหลังจากการปะทุ โดยอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นเป็นเวลาหลายพันปี และพัฒนาเครื่องมือของตน ภูมิภาคนี้อาจเป็นที่หลบภัยระหว่างและหลังการปะทุของโทบา การศึกษาในปี สองพันเก้า ชี้ให้เห็นว่าการปะทุอาจทำให้อุณหภูมิโลกลดลง สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งทำให้การเอาชีวิตรอดในพื้นที่อื่นๆของแอฟริกาเป็นเรื่องยาก ในขณะที่อากาศตามแนวชายฝั่งไม่หนาวเย็นขนาดนั้น แม้จะมีฤดูหนาวจากภูเขาไฟ ในทางกลับกัน การศึกษาล่าสุดระบุว่าโทบาพ่นกำมะถันออกมาในชั้นบรรยากาศ มากจนละอองลอยที่เกิดขึ้นเกาะติดกัน ทำให้อากาศเย็นลงอย่างรวดเร็วในช่วงแรก แต่ผลกระทบนั้นอยู่ไม่นาน กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ทันทีหลังจากการปะทุ อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว แต่เฉพาะในบางพื้นที่เท่านั้น และหลังจากนั้นประมาณ สาม ปี ผลกระทบจากการปะทุได้สงบลงโดยสิ้นเชิง และไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์อีกต่อไป อย่างไรก็ตามต้องมีการวิจัยมากกว่านี้ ระหว่างนี้เรามาคิดดูกันว่าเราควรระวังภูเขาไฟในทุกวันนี้หรือเปล่า เมื่อปีที่แล้วแผ่นดินไหวเล็กๆหลายพันครั้ง ได้ทำให้พื้นดินใกล้โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพสวาร์เซงกิของไอซ์แลนด์สั่นสะเทือน แมกมาพุ่งขึ้นมาที่พื้นผิวที่นั่น และตอนนี้มันทำให้เกิดรอยแตกขนาดใหญ่ที่วิ่งผ่านเมืองเล็กๆ ชื่อกลินตาวีก พื้นดินที่นั่นยังคงบวมขึ้น และอาจเกิดการปะทุขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว แต่แน่นอนว่าไม่ใช่แค่นั้น ทั่วโลกมีภูเขาไฟอื่นอีก สี่สิบห้า แห่ง ที่ยังคงมีพลังอยู่ เช่นภูเขาไฟวิสุเวียสของอิตาลี ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่รู้กันดีว่าเป็นตัวการทำให้เมืองปอมเปอีพังทลายในปี เจ็ดสิบเก้า ในช่วง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปีที่ผ่านมา ภูเขาไฟลูกนี้ได้เกิดการปะทุอย่างรุนแรงถึง แปด ครั้ง ตามด้วยกระแสไพโรคลาสติกที่รุนแรง ประกอบไปด้วยเถ้าภูเขาไฟที่ร้อนจัด เศษลาวาและก๊าซจำนวนมากที่ไหลด้วยความเร็วสูง การปะทุครั้งสุดท้ายของภูเขาไฟเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ภูเขาไฟเรนเนียเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่อันตรายที่สุดในสหรัฐอเมริกา มันอยู่สูง มีองค์ประกอบทางเคมี และอยู่ใกล้เขตชานเมืองซีแอตเทิลและทาโคมาของรัฐวอชิงตัน และภูเขาไฟยังสามารถก่อให้เกิดกระแสไพโรคลาสติกครั้งใหญ่ ซึ่งทำให้มันเป็นอันตรายที่มองข้ามไม่ได้ ความร้อนจากภูเขาไฟลูกนี้สามารถละลายน้ำแข็ง และหิมะที่ปกคลุมภูเขาไฟได้ ส่งผลให้เศษซาก โคลน และหินไหลลงสู่เบื้องล่างอย่างรวดเร็ว ภูเขาไฟโนวารับตา ในอุทยานแห่งชาติและเขตอนุรักษ์คาตไมของรัฐ阿拉สกาปะทุขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ซึ่งถือเป็นการปะทุครั้งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ภูเขาไฟนี้พ่นเถ้าถ่านและเศษซากต่างๆขึ้นไปในอากาศเกือบ สามสิบ ลูกบาศก์กิโลเมตร นอกจากนี้ยังพ่นเถ้าถ่านออกมาอย่างรุนแรงจนเกิดเป็นหุบเขาควันไฟนับพัน ภูเขาไฟปีนาตูโบตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่แห่งหนึ่งของประเทศฟิลิปปินส์ ภูเขาไฟแห่งนี้มีชื่อเสียงกระฉ่อนหลังเกิดการปะทุครั้งใหญ่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นการปะทุครั้งใหญ่เป็นอันดับสองในศตวรรษที่ ยี่สิบ มีผู้เสียชีวิตจากภัยธรรมชาติครั้งนี้มากกว่า เจ็ดร้อย ราย ปัจจุบันมีผู้คนมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคนอาศัยอยู่ในระยะ หนึ่งร้อย กิโลเมตรจากปีนาตูโบ ภูเขาไฟอากุง ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ปะทุอย่างต่อเนื่องในอินโดนีเซีย ปะทุใหญ่ครั้งสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นี่ถือเป็นการปะทุที่น่าสลดใจที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศ มันกินเวลานานถึง สิบเอ็ด เดือน ส่งผลให้เกิดเถ้าถ่านและกระแสไพโรคลาสติก ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพัน ราย และทรัพย์สินได้รับความเสียหายอย่างหนัก ผู้คนเห็นกลุ่มเถ้าถ่านพวยพุ่งอยู่เหนือภูเขาไฟตลอดปี สองพันสิบแปด หลังจากปะทุเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด ภูเขาไฟฟูจิของญี่ปุ่นไม่ได้ปะทุอีกเลย นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ในปีนั้นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เป็นตัวการให้ภูเขาไฟปะทุ ในปี สองพันสิบสี่ ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าภูเขาไฟฟูจิอาจเสี่ยงที่จะปะทุอีกครั้ง หลังจากแผ่นดินไหวขนาด เก้า ริกเตอร์ ที่ทำให้ญี่ปุ่นสั่นสะเทือนในปี สองพันสิบเอ็ด ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าแผ่นดินไหวทำให้เกิดความกดอากาศด้านล่างภูเขาไฟฟูจิสูงขึ้น การปะทุในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ทำให้เถ้าถ่านและเศษซากจำนวนมากพุ่งขึ้นไปในอากาศ ถึงขนาดที่พวกมันทั้งหมดนี้กระจายไปถึงโตเกียว หากภูเขาไฟฟูจิปะทุอีกครั้ง ผู้คนในพื้นที่โดยรอบกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนจะได้รับผลกระทบแน่นอน การปะทุของภูเขาไฟเซนต์เฮเลนในรัฐวอชิงตันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบเจ็ด ราย รวมถึงสัตว์อีกหลายพันตัวจากภัยธรรมชาติครั้งนี้ นอกจากนี้ยังทำลายป่าไปประมาณ ห้าร้อยสิบแปด ตารางกิโลเมตร ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าการปะทุครั้งใหญ่ของภูเขาไฟเซนต์เฮเลนในอดีตอาจส่งผลให้เกิดหายนะในอนาคต การปะทุครั้งต่อไปอาจส่งผลให้มีเถ้าถ่านจำนวนมาก กระจายไปทั่วแถบแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ภูเขาไฟแห่งนี้อยู่ภายใต้การเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ภูเขาไฟเมราปี ซึ่งเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่มีพลังของอินโดนีเซีย มีการปะทุเป็นเวลาหลายศตวรรษแล้ว นาซากล่าวว่าความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดของภูเขาไฟลูกนี้ คือกระแสไพโรคลาสติก ซึ่งสามารถกระจายเป็นพื้นที่วงกว้าง และเป็นอันตรายต่อผู้คนจำนวนมาก ครั้งสุดท้ายที่ภูเขาไฟเมราปีปะทุเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ทำให้มีกลุ่มควันลอยขึ้นไปในอากาศ มีผู้คนมากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคน อาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบภูเขาไฟลูกนี้